สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิชานี ฉวีกุลรัตน์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องครีมทาผิวขาวปลอดภัยจริงไหมค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันว่าสีผิวของคนเราเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ สีผิวของคนเราเนี่ยเกิดจากเม็ดสีที่อยู่ใต้ผิวหนังที่เรียกว่าเมลานินค่ะ โดยตัวเมลานินเนี่ยสร้างจากเซลล์ในผิวหนังที่เรียกว่าเมลาโนไซต์นะคะ โดยสีผิวของคนเราที่แตกต่างกันเนี่ยเกิดจากชนิด แล้วก็จำนวนของเมลานินที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเชื้อชาติ กรรมพันธุ์ ฮอร์โมน นอกจากนี้ค่ะก็ยังสัมพันธ์เกี่ยวกับปัจจัยภายนอกต่างๆ เช่นการโดนแดดเป็นระยะเวลานานเป็นต้นนะคะสำหรับสารทาให้ผิวขาวหรือ whitening นะคะในปัจจุบันเนี่ยมีใช้หลายชนิดที่ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางค่ะ เช่นสารสกัดจากชะเอมเทศหรือ licorice extract ค่ะ สารสกัดจากถั่วเหลือง วิตามินซี อาบูติน ไนอาซินามายเป็นต้นค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้ค่ะ ออกฤทธิ์โดยการยับยั้งการสร้างเม็ดสีที่ผิวหนัง ทำให้ผิวหนังขาวขึ้นและลดรอยจุดด่างดำได้นะคะ ซึ่งสารพวกนี้เนี่ยก็เป็นสารที่ปลอดภัยและสามารถที่ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ จะมีสารที่สามารถทำให้ผิวขาวบางชนิดที่เป็นอันตราย และเป็นสารต้องห้ามที่ไม่ให้ใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางตามที่อย.กำหนดนะคะ โดยจะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งเลยก็คือเป็นตัวปรอทนะคะ ปรอทเนี่ยเป็นสารต้องห้ามที่ยังมีการลักลอบใส่อยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ทำให้เคลมว่าให้ผิวขาวหรือลดรอยจุดด่างดำ เนื่องจากว่ามันสามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ผิวขาวได้ไว แต่ว่ามันมีผลข้างเคียงหลายอย่าง แล้วก็มีพิษต่อระบบร่างกายด้วยค่ะ โดยผลข้างเคียงที่เจอได้เนี่ยทำให้เกิดการแพ้ผื่นแดงที่ผิวหนัง ทำให้เกิดฝ้าถาวร ทำให้เกิดผิวด่างถาวรได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทาในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ อาจจะทำให้เกิดการดูดซึมเข้าสู่ทารกในครรภ์ค่ะ ส่งผลให้เกิดมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะสมองพิการหรือว่าปัญญาอ่อนได้ค่ะสำหรับสารตัวที่สองค่ะ คือสารที่ชื่อว่าสเตียรอยด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นยาที่จริงๆแล้วแพทย์ผิวหนังใช้กันในการรักษาโรคผิวหนังหลายชนิดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมีการใช้ครีมที่มีส่วนประกอบของสเตียรอยด์อย่างผิดวิธีและใช้เป็นเวลานานค่ะ จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ เช่นทำให้เกิดผิวขาวผิดปกติตรงบริเวณตำแหน่งที่ทา เกิดสิวขึ้น ทำให้ผิวบริเวณนั้นบาง เห็นเส้นเลือดชัดขึ้น หรือทำให้ผิวเห็นแบบลักษณะเป็นผิวแตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวัง สารตัวที่สามค่ะ จะเป็นตัวไฮโดรควิโนนนะคะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยก็เป็นสารที่แพทย์ผิวหนังใช้กันในการรักษาโรคผิวหนังที่มีการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติไปค่ะ เช่นฝ้านะคะ โดยถ้าเกิดว่าผู้บริโภคเนี่ยใช้ครีมที่มีส่วนประกอบของไฮโดรควิโนนที่มีความเข้มข้นสูง หรือว่าใช้อย่างผิดวิธีเป็นเวลานาน ก็จะทำให้เกิดอาการข้างเคียงได้ค่ะ สารตัวสุดท้ายค่ะ จะเป็นตัวกรดวิตามิน เอ หรือ retinoic acid ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสารที่แพทย์ผิวหนังใช้กันในการรักษาสิวนะคะ ผลข้างเคียงของมันค่ะ ก็คือจะทำให้เกิดผื่นแดงที่ผิวหนัง แสบลอกได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังทำให้เกิดภาวะผิวไวต่อแสงมากขึ้นได้ค่ะ การเลือกใช้ครีมอย่างปลอดภัยและถูกต้องควรจะทำยังไงนะคะ อันที่หนึ่งเลยแน่นอนต้องเลือกซื้อจากแหล่งซื้อที่น่าเชื่อถือนะคะ โดยที่เป็นยี่ห้อที่น่าเชื่อถือมีมาตรฐาน อย.รับรองนะคะ ข้อที่สองคือผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีการ เลเบลอย่างครบถ้วนค่ะ มีชื่อ มีวันเดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่หมดอายุ มีส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดชัดเจน นอกจากนี้ยังต้องมีเลขที่จดแจ้งของ อย.ที่สามารถตรวจสอบได้กับเว็บไซต์ของ อย.ด้วยค่ะสำหรับผู้บริโภคที่อยากจะตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ที่ตนเองใช้เนี่ยมีสารอันตราย สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของ อย.นะคะ นอกจากนี้นะคะ การดูแลตัวเองทำให้ผิวขาวแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำอะค่ะ นอกจากการทาครีมให้ผิวขาวแล้วเนี่ย ก็ยังมีวิธีอื่นๆที่สามารถช่วยทำให้ผิวขาวได้ค่ะ ทั้งการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การทาครีมกันแดด การหลบแดดนะคะ แล้วก็ยังมีวิธีการอื่นๆ เช่น การผลัดเซลล์ผิวด้วยสารเคมี หรือการทำเลเซอร์ค่ะ ซึ่งแนะนำให้ผู้ที่มีปัญหาค่ะ ปรึกษาทันตแพทย์ เพื่อให้ประเมินแนวทางการรักษาและให้คำแนะนำต่อไปค่ะ